คุณแม่ก็จะเป็นคนคัดเบอร์นะฮะหลักๆของเราเนี่ยที่เราขายอยู่ประจำก็จะมีลูกเบอร์1เบอร์2เบอร์3อันนั้นคือตามขนาดอันนี้1กิโลอันนี้เป็นเบอร์1เบอร์1เนี่ยจริงๆเราคัดไว้ประมาณ 5-6 ลูกต่อกิโลเนี่ยเราก็จะเป็นเบอร์1เบอร์1เนี่ย80 บาทนะฮะเบอร์2เนี่ย70 บาทขนาดของลูกก็อยู่ประมาณ 7-9 ลูกต่อกิโลกรัมก็จะเป็นเบอร์2ในราคา70 บาทนะฮะบางครั้งเนี่ยที่ลูกค้าต้องการใช้จัมโบ้จริงๆนี่คือมันจัมโบ้ยิ่งกว่าเบอร์1 4 ลูกกิโลก็จะเป็นประมาณ ขนาดนี้อันนี้ก็เป็นกิโลละ100อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่ต้องการพิเศษจริงๆแล้วก็ส่วนนี้มีเบอร์3 60 บาทก็เล็กกว่าเบอร์2ส่วนที่แพงที่สุดของที่สวนก็คือลูกสร้อยเป็นลูกที่ผลมันเล็กมันไม่โตแล้วแต่ว่ามันแก่จัดแล้วเป็นลูกสร้อยกิโลละ100 บาททำไมถึงแพงเพราะว่าลูกค้าบอกว่ารสชาติเข้มข้นกว่าลูกใหญ่แต่จริงๆมันเป็นพันธุ์เดียวกันอีกเกรดหนึ่งก็คือว่ามีคะไซส์มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กอันนี้เราเก็บไม่ทันผลมันก็จะมีผิวสีเหลืองเริ่มเหลืองขึ้นมานะฮะแต่ว่ามันยังแข็งอยู่นะฮะยังไม่สุกแต่ว่ามันจะมีกลิ่นพุทรามันจะเริ่มออกมาอันนี้เราก็จะขายในราคากิโลละ50 บาทคละไซส์กัน